ประเทศไทย ชื่อที่หลายคนมักจดจำได้ในฐานะดินแดนแห่งรอยยิ้ม วัฒนธรรมงดงามอาหารรสจัดจ้านและการท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนนับล้านทั่วโลก แต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์เหล่านี้ ไทยกำลังกลายเป็นประเทศที่เดินเกมใหม่ จนทำให้ทั้งทวีปเอเชียต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาเล็กน้อย แต่เป็นเหมือนการปล่อยหมัดเด็ดที่ใครก็คาดไม่ถึงไทยได้เลือกเส้นทางที่กล้าหาญแตกต่างและทรงพลังทั้งในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีการทูตและแม้แต่ความมั่นคงระดับภูมิภาค หมัดเด็ดที่ทำเอาเอเชียทั้งทวีปสั่นสะเทือน เริ่มจากเศรษฐกิจไทยไม่เพียงแต่พึ่งพาการท่องเที่ยวเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการลงทุนระดับโลก บริษัทต่างชาติยักษ์ใหญ่ทยอยย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านยานยนต์ไฟฟ้าชิปคอมพิวเตอร์หรือการพัฒนา เอ ไอ สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยไม่ใช่เพียงผู้เล่นเล็กๆ แต่กลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมการเศรษฐกิจโลก ในขณะเดียวกันด้านพลังงานไทยก็ได้หันมาพัฒนาแหล่งพลังงานสะอาดและยั่งยืน ด้วยโครงการขนาดมหึมาที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลจากต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ แต่ยังทำให้ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียเริ่มหันกลับมามอง และตั้งคำถามว่าพวกเขาจะตามทันหรือไม่ หมัดเด็ดต่อมาคือ การทูต ไทยในอดีตอาจถูกมองว่าเป็นประเทศที่รักษาสมดุล แต่ไม่กล้าเล่นบทใหญ่ทว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปไทยได้ใช้ความสัมพันธ์ที่ยืดหยุ่นและทรงพลังเชื่อมต่อทั้งมหาอำนาจตะวันตกและตะวันออก จนสามารถกลายเป็นตัวกลางที่สำคัญในการเจรจาประเด็นใหญ่ๆของภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นการค้าความมั่นคงหรือความร่วมมือด้านเทคโนโลยีไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไป แต่กำลังยกระดับตัวเองสู่ผู้นำเงียบที่ทุกประเทศต้องหันมาสนใจ นอกจากนี้หมัดเด็ดที่ทำให้หลายชาติเริ่มตื่นตระหนก คือการลงทุนของไทยในกองทัพเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมระบบป้องกันทางไซเบอร์ และการพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ความก้าวหน้าเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันประเทศ แต่ยังส่งสัญญาณถึงโลกว่าไทยกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ สงครามที่ไม่ได้วัดกันด้วยปืนใหญ่ แต่ด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีล้ำสมัย เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันนี่จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือแผนการที่รอบคอบและกล้าหาญ ไทยเลือกที่จะก้าวออกจากเงาและใช้ศักยภาพที่ซ่อนอยู่มาอย่างยาวนาน เพื่อปล่อยหมัดเด็ดที่สะเทือนทั้งทวีปเอเชีย และโลกภายนอกก็เริ่มรับรู้แล้วว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย จะไม่หยุดอยู่แค่ชายแดนของตัวเอง แต่จะกระจายผลกระทบไปสู่ทั้งภูมิภาค คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้น เอเชียพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับประเทศไทยในยุคใหม่ ประเทศที่ไม่ได้เป็นเพียงดินแดนแห่งรอยยิ้มอีกต่อไป แต่คือ หมัดเด็ดที่พร้อมจะเปลี่ยนสมดุลของทั้งทวีป เมื่อเอเชียทั้งทวีปเริ่มสั่นสะเทือน บทต่อไปของประวัติศาสตร์จะถูกเขียนขึ้นโดยใคร และประเทศไทยจะสามารถรักษาจังหวะหมัดเด็ดนี้ต่อไปได้หรือไม่ เวทีโลกกำลังจับตาดูและเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น